Hello everyone สวัสดีทุกท่านนะคะ こんばんは皆さん วันนี้เมนูนะคะ นึ่งปลานิลค่ะ ตำแจ่วนะคะ ตำแจ่วมะเขือเทศนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกท่าน อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ นำกันค่ะ ทุกท่านค่ะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ในหม้อนึ่งยังมีอยู่นะคะ นึ่งปลานิลนะคะ ทุกท่านค่ะ ใส่ตะไคร้นะคะ นึ่งปลานิลใส่ตะไคร้ ยัดตะไคร้ใส่ท้องนะคะ ทุกท่านนี่ ยังควันโขมงโฉงเฉงอยู่เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ รสแซ่บนะคะ ของติ๊กต้องตำเผ็ดๆนะคะ มีพริกทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวสวยนะคะ ร้อนๆนะคะ มานะคะทุกท่าน มาทานด้วยกันนะคะ มื้อนี้นะคะ เมนูนึ่งปลานิลตำแจ่วมะเขือเทศนะคะ ของอีสานนะคะ วันนี้เมนูแซ่บอีกแล้วค่ะ ทุกท่านค่ะ แซ่บอีกแล้วค่ะ นะคะ เมนูแซ่บอีกแล้วค่ะ